สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในช่อง for ฟางฟรุ้งฟริ้งกับฟางณัฐวรรณเองนะคะ วันนี้นะคะฟางจะมารีวิว cleansing ลูกรักของฟางนะคะ ใช้จะหมดขวดแล้วเพิ่งได้มีโอกาสมาทำรีวิวลงช่องนะคะทำคลิปลงช่องนะ ซึ่งละอ่าฟางบอกก่อนเลยนะคะว่าฟางเนี่ยนอกจากจะเป็นคนขี้เหงาแล้วนะคะ ยังเป็นคนขี้แพ้อีกด้วย cleansing นะคะฟางจะไม่ค่อยสามารถที่จะใช้อะไรทั่วไปได้เลยนะคะ สิวผดก็จะตามมาแบบเป็นผื่นแดงแสบหน้าก็จะตามมาจะใช้ได้อยู่แค่ยี่ห้อเดียวนั้น แล้วก็สูตรเดียวด้วยก็คือตัวที่ฟางเคยทำคลิปรีวิวลงไปในช่องก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่น้องใหม่ที่มาแรงมากและดังมากๆใน ไอ จี นะคะ แล้วฟางก็แบบไปตามส่องรีวิวมาเยอะมากๆ จนแบบตัดสินใจไม่ไหว เอาวะแพ้ถ้าแพ้ก็ให้รู้ว่ามันแพ้ แต่คือของมันต้องมีอะของมันต้องได้มาใช้ก่อน ก็เลยตัดสินใจสั่งมาใช้ปรากฏว่าใช้ดีมากๆ สมคำร่ำลือสมรีวิวจริงๆนะคะ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลย ถ้าเราพูดว่าดังใน ไอ จี นะคะ ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น cleansing น้ำนมแพะนั่นเองค่ะ ของแบรนด์ SIS'S นะคะ ขวดนี้เลยเห็นไหมว่าฟางใช้เนี่ยจะหมดขวดแล้วนะคะ ใช้ดีมากๆ อยากบอกมากๆเลยใครที่แบบผิวบอบบางแพ้ง่าย คือต้องสั่งมาใช้จริงๆเลยนะตัวนี้นะ แล้วกลิ่นของเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆ ฟางเป็นคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่า หลังจากที่เราตื่นนอนตอนเช้าว่าก่อนล้างหน้าเราจะต้องเช็ดหน้าด้วย cleansing ด้วย อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ ก็เพิ่งมารู้ตั้งแต่เริ่มใช้แบรนด์นี้ เออ ก็เพิ่งมารู้เหมือนกัน เพราะว่าติดตามเขาอยู่นะคะ ผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้ เพราะว่าไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำมันปิโตรเลียมนะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น cleansing ที่เราใช้เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าของเราแล้วนะคะ น้องยังสามารถใช้นวดหน้าเพิ่มความผ่อนคลายให้กับผิวได้ด้วยนะคะ ตัวนี้คือดีมากๆจริงๆ บอกเลยว่าฟางติดใจประทับใจมากๆตรงที่ว่าเราสามารถเช็ดเครื่องสำอางบริเวณรอบดวงตา แล้วมันไม่มีอาการแสบไม่มีอาการระคายเคืองนะคะ น้องก็จะมาเป็นน้ำนมนะคะ เราก็บีบนะคะใส่สำลีนะคะ ให้ชุ่มนะคะ กดนะคะ แบบนี้ กลิ่นของน้องก็เป็นเอกลักษณ์มาก เป็นกลิ่นน้ำนมจริงๆ เดี๋ยวฟางจะเช็ดบริเวณดวงตาให้ดูเลยนะคะ ว่าน้องเนี่ยอ่อนโยนไม่แสบไม่ระคายเคืองจริงๆ เราสามารถแปะไปได้เลยนะคะ คืออย่างที่รู้ๆกันว่าบริเวณรอบดวงตาเราต้องเช็ดแบบเบามือมากๆเลยนะคะ แล้วคลีนซิ่งทั่วไปอ่ะมันจะแบบแสบแบบยี้เลยอ่ะ แต่ตัวนี้ไม่เลยแล้วดูนะ มัสคาร่านะคะ แปะไว้นะคะ แล้วก็ลากออกปื๊บ เห็นไหม อ่า นี่นะคะ คือออกจริงๆน้องแบบอ่อนโยน ฟางก็ไม่ได้คิดไม่ได้แบบคาดฝันนะคะ ว่า น้องจะแบบว่าลากออกมาหมดจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือฟางเป็นสิวนะคะ ก็มีรอยแดงทิ้งอยู่นะ อ๋อ เดี๋ยวฉันจะได้ดูครึ่งหน้านะคะ เห็นความจริงกันไปเลยนะคะ ช่วงนี้มีสิวขึ้นเพราะว่าประจำเดือนใกล้จะมาก็มีสิวบ้างนะ แล้วแบบเช็ดแล้วเราไม่รู้สึกว่าหน้าของเราอะแสบแห้งอะไรเลยนะ แต่รู้สึกว่าหน้าแบบนิ่มแล้วแบบเป็นกลิ่นน้ำนมอะกลิ่นมันแบบเอกลักษณ์จริงๆอะติดจริงๆติดกลิ่นจริงๆเน้นเลยเรื่องกลิ่นนี้ชอบมาก อ่ะ เราเช็ดให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ลิป ลิปนี้เป็นลิปกันน้ำนะคะ ติดทนมาก เป็นลิปที่แบบว่าฟางทาแบบรอบเดียวไม่มีการเติมซ้ำและอยู่ได้ทั้งวัน แต่ถ้าว่าเช็ดด้วยน้อง น้องนมแพะนะคะ คือออกหมด นี่เห็นไหม ออกจริงๆนะคะ เช็ดเบาๆนะคะ ออกเกลี้ยงเลยนะคะ นี่เห็นไหม ตาเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นมัสคาร่านะคะ ก็ออกไม่มีอาการแบบทุกทีจะแบบ เช็ดแล้วเป็นแบบนี้ แต่ตัวนี้ก็คือ <gasps> ดีนะคะ อ่อนโยนจริงๆ แม้แต่ กับดวงตาของเรานะ อันนี้คิ้วเนี่ยมันไม่ออกนะคะ เพราะว่าเป็นคิ้วแท้ๆ อ่า ครึ่งหน้าไปแล้วนะคะ นี่เลย แล้วเห็นไหมน้องจะแบบทิ้งความชุ่มชื่นได้เลยที่ผิวนะคะ ผิวก็จะนิ่มมาก เหมือนผิวเด็กเลย วิ่งเวลาที่เราใช้บ่อยๆ เราจะรู้สึกเลยว่าหน้าของเราเนี่ยมันตึง มันรู้สึกมันตึง มันฟูนะคะ รู้สึกว่านางเป็นมากกว่าคลีนซิ่งอะนางแบบนอกจากทำความสะอาดแล้วนางยังบำรุงด้วยนะคะ หน้าเด้งมาเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ดทั้งหน้ากันดีกว่าเนาะ ออกหมดเลยนะคะ นี่ก็คือเช็ดหมดแล้วทั้งหน้าเนาะ เห็นไหมหน้าก็จะแบบ นุ่มชุ่มชื่นมากๆเลยนะคะ ออกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูสำลีนะคะ ที่เราเช็ดเมื่อกี้เนาะ เจนสกปรกมากๆนะคะ ออกออกจริงๆ น้องอ่อนโยนแต่น้องไม่อ่อนแอนะคะ เครื่องสำอางที่แบบว่าติดทนอะไรขนาดไหนคือนางเอาอยู่หมดเลย แล้วแบบบำรุงด้วยดีมาก แล้วราคาอยู่ที่ขวดหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นเองนะคะ ขนาดสองร้อย มิลลิลิตร นะ เยอะอยู่นะ ฟังใช้มานานแล้วเหมือนกันนะ ยังไม่หมดขวดเลย นี่นะคะ เมื่อเราเช็ดหน้าเสร็จแล้ว ถ้าเราแบบต้องการนวดให้หน้าของเราผ่อนคลายนะคะ เราก็กดปั๊มน้องนะคะ ใส่ฝ่ามือนะคะ แบบนี้ แล้วก็ นวดวนๆนะคะ ผิวมันจะรู้สึกผ่อนคลาย เพราะว่ากลิ่นของเขาคือแบบ ดีอะ หน้ารู้สึกแบบสดชื่นมาก ขนาดเรายังไม่ได้แบบล้างหน้าเลยนะ หน้ารู้สึกสดชื่นแล้ว ใครนะคะที่กำลังมองหา cleansing นะคะ ดีๆก็ลองไปสั่งมาใช้ดูนะคะ ตัวนี้ฟางบอกเลยว่าฟางอะส่องรีวิวอยู่นานนะ ไม่ได้แบบว่าเอามารีวิวตามกระแสนะคะ ไม่ได้อยากจะใช้ตามกระแสใดๆทั้งสิ้น แต่ส่องอยู่นานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้มาจ้องเอาตอนที่แบบเขามีโปรให้จองแล้วก็ได้ค่าส่งสิบบาทอะ เออ มาสั่งตอนโปรด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอยากได้แล้วอยากได้เลยนะคะ จ้องจะเอาราคาส่งโปรอยู่ด้วย เห็นไหมหน้าแบบเด้งมาก แล้วเดี๋ยวตอนที่เราไปล้างหน้านะคะ เราจะรู้สึกเลยว่าหน้าเนี่ยมันจะนิ่มแล้วก็ฟู แล้วก็สะอาดจริงๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ cleansing นะคะ ของแบรนด์ SIS'S cleansing น้ำนมแพะ ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ ใช้ดี ฟังใช้แล้วฟังยังชอบอะ